สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพอนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวพอจะไปถ่ายรูปที่คาเฟ่ก็เลย create ลุคนี้มาให้เพื่อนดูกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีของใหม่มาลองเล่นให้เพื่อนๆดูกันด้วย เป็นนี่เลย Eyeshadow Palette ใหม่จาก Meilinda นะคะ อันนี้เป็นคอลเลคชันที่ชื่อว่า My Everyday Palette นะคะ จริงๆคอลเลคชันเนี้ยเขาออกมาด้วยกัน สาม สี สาม Palette นะคะ มี Peach and Cream อันนี้จะเป็น Strawberry and Cream แล้วก็อันนี้จะเป็น Cookie and Cream ค่ะ แต่ว่าสีที่พอเลือกมาแต่งให้เพื่อนๆดูกันวันนี้ก็จะเป็นนี่เลย My Everyday Palette สี Peach and Cream นะคะ ก็จะเป็นลุคที่ออกสี Peach Peach เนาะ คิดว่าโทนสีประมาณนี้น่าจะเข้าได้กับหลายๆคาเฟ่เนาะ เพราะส่วนมากก็จะเป็นสีน้ำตาลสีขาวสีดำสีอะไรประมาณนี้ ลุคนี้แต่งตามไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ลงคอนซีลเลอร์กันก่อน Maybelline Instant Age Rewind นะคะ เพราะจะเอาไว้ลงใต้ตาค่ะ ใช้ตัวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ยืดหยุ่นได้ดี คือว่าเราเป็นคนที่ใต้ตามีร่องเป็นชั้นใต้ตาอย่างเงี้ยโอ้ใต้ตามันเหี่ยวอะเราก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นได้ดีระหว่างวันมันไม่ค่อยตกร่อง ตกร่องน้อยมาก คือมีบ้างแต่ว่าน้อยมาก ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาลงคอนซีลเลอร์ปิดสิวกัน ตัวนี้เป็น Nars Soft Matte Complete Concealer นะคะ เพราะใช้สีคัสตาร์ดเนื้อเขาจะบางมากเลยนะ แต่ว่าปิดสิวได้ดีมากๆ ช่วงนี้สิวหายเกือบหมดแล้วแหละ แต่ว่าส่วนมากจะเหลือเป็นรอยสิว หน้าแหกจาก พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็การใส่แมสนะคะ ก็จะไม่ได้แบบเกลี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางมากอะเพราะว่าถ้าเราเกลี่ยจนมันแบบไอ้นี่เกินไปอะคอนซีลเลอร์มันจะ เหมือน spread ออกไม่ได้อยู่ใน area ที่เราอยากให้มันปกปิดอะแทนที่มันจะปกปิดได้ดีมันก็จะ ไม่ได้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองรองพื้นกัน Lancome Teint Idole Ultra Wear นะคะพอใช้สี BO ศูนย์ สาม หยิบออกมาปั๊มหนึ่ง เพราะว่าเราลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วประมาณหนึ่งไง มันก็จะแบบไม่ต้องใช้รองพื้นเยอะเท่าเดิมแหละ เดี๋ยวพอจะใช้ NARS อันเดิมนะมาเก็บรอยสิวอีกนิดนึง ต่อไปเรามาลงแป้งฝุ่นกันนะคะ อันนี้เป็น Cosme Decorte สีเบอร์ สิบ Misty Beige นะคะ อันนี้เป็นแป้งฝุ่นที่แบบดีมาก เสร็จไปตรงใต้ตา คือวันนี้เราจะต้องค่อนข้างผจญภัยหลายที่นิดนึงพอดก็จะเซ็ตทั่วหน้าเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาแต่งตากันนะคะ จะแต่งออกเป็นโทนสีพีชพีชหน่อยเนาะ เพราะว่าคิดว่ามันเป็นโทนที่แบบน่ารัก แล้วก็สีเนี้ยน่าจะเป็นสีที่แบบเข้าได้กับหลายๆร้าน อันนี้เป็น Meilinda นะคะ ชื่อว่า My Everyday Palette อันนี้ชื่อสีว่า Peach and Cream นะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ลองใช้ Meilinda นะคะ แพ็กเกจเขาจะเป็นกระดาษแข็งๆอ่ะ ดูแข็งแรงนะ แบบไม่กอกแกกเลย แล้วก็เปิดออกมาเนี่ย เอาจริงความประทับใจแรกคือกระจกค่ะ เพราะว่ากระจกชัดมาก เป็นกระจกขนาดจริงแล้วกระจกใสมาก เพราะว่าหลายๆ palette ที่เคยใช้มาแบบกระจกคือใช้ไม่ได้จริง ให้มาทำไมหนัก แล้วก็อันนี้อยากให้ดูสีนะจ๊ะ สีมีทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ ช่วงนี้จะเป็นสีเข้มแล้วก็เป็นสีอ่อน มีทั้ง matte shimmer glitter ครบมากๆ เดี๋ยวผมจะลองปาดให้ดูก่อนชึบปาดทีเดียว อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูสีนี้กันบ้าง สี Salmon Pink น้องน่ารักเวอร์ glitter บ้างละกัน ความดีงามก็คือสี shimmer ของเขาเนี่ยมันมีความแบบเปียกๆนิดนึงเนาะ เวลาที่เราปาดลงไปแบบเนี้ย ดูดิ มันก็จะติดเลยนะ คืออยากให้ดูไกลๆ มันแทบจะไม่มี fall out เลยนะ ดูสิ ต่อไปใช้ Etude House Play หนึ่งศูนย์หนึ่ง Pencil สีเบอร์ สิบแปด นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะ จะใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะ ให้หางตามันยาวๆขึ้นไปนะ ก็ไม่ต้องเขียนเนียบมากก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้สีน้ำตาลมา blend อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะใช้สี Dark Cocoa นะคะ มาใช้ในการ blend ให้อายไลเนอร์มันเข้ากัน ดัดขนตาปัดขนตากัน ต่อไปปัดมาสคาร่านะคะ พอใช้เป็น Etude House Lash Perm Volume Fix Mascara นะคะโอเค ไปทำอีกข้างหนึ่งมาแล้วนะคะ ให้ดูใกล้ๆเขียนคิ้วกันนะคะ อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Estee Lauder อันนี้เป็นเจลปัดคิ้วจาก Kate นะคะ ใช้มานานมากแล้วคือตัวนี้แบบดีมากเลิศเวอร์ Etude House Face Color Shading Medium Tight นะคะ แล้วก็กรอบหน้านะคะเพราะจะใช้อันเดียวกันนี่แหละ แต่คือเราจะปัดแค่เก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้ กับตรงนี้ จะไม่ได้แบบนี้มันจะดูเยอะเกินอะ ลงมาถึงใต้สันกรามเลยนะคะ มันจะได้ดูแบบ หน้าเรียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พอชอบทำคือจะชอบเอาที่เหลือเนี่ย มาเก็บปลายจมูกอีกทีนึง เกือบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปัดแก้มกันใช้สี Nude Pop จาก palette นี้ แล้วก็ใช้สี Blush Pop สี Nude Pop เนี่ยปัดแล้วมันจะดูแบบทำให้หน้าเราดูนวลนวลละมุนละมุน คือสีมันจะไม่ได้ชัดหรอก คือดูสองฝั่งแล้วมันแทบจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าฝั่งเนี้ยจะดูแบบมีความละมุนกว่าบอกไม่ถูกชอบมากเลยทุกคน อีกสีหนึ่งที่ชอบมากเลยก็คือสีนี้ค่ะ เป็นสี นูดเออเป็นสี Blush Pop ชอบมากแค่ไหนถามใจเธอดู blush รุ่นนี้สีมันจะค่อนข้างอ่อนแต่มันบิวได้แล้วถ้าใช้กับแปรง Innisfree ที่จิกสีดีมากๆเนี่ยแบบ เฮ้ย ดีมากทุกคน สี blush pop ก็จะปัดไปที่หน้าแก้มนะคะ น่ารัก ต่อไปปัดไฮไลท์นะคะ The Balm Mary Luminizer คือใช้มาประมาณ สามสิบแปดปีแล้วก็ เพิ่งจะเพิ่งจะฮิตแพนไปนิดนิดหนึ่งนิดหนึ่งชาติไหนจะหมดทั้งจริง สุดท้ายเดี๋ยวทาลิปกันค่ะพอใช้สองสีนะนี้จะเป็นเอาจริงสีนี้คือชอบมากใช้เป็น everyday look ได้เลยชอบมากแค่ไหนก็คือดูจากการที่ตัว B มันแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะพกไปทุกที่ อันนี้เป็นสี อาร์ ดี ศูนย์ สอง คือเอาจริงถ้าใครชอบแค่นี้ก็สามารถพอแค่นี้ได้นะคะลิปรุ่นนี้คือดีมากมัน blend ง่ายสีสวยสี อาร์ ดี ศูนย์สอง คือเลิศเวอร์อันนี้แบบดีมากทุกคนเรา love มากคือถ้าใครชอบแค่นี้คือสามารถหยุดได้แล้วนะแต่ว่าเราจะไปต่อค่ะ Etude House Colorful Vivid Tint สี โอ อาร์ สองศูนย์สาม ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ฉีด Setting Spray นะคะ นี้เป็น Urban Decay All Nighter Setting Spray นะคะ เป็นรุ่น Pollution Protection ก็ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า มันยังแรงอยู่นะ ก็ เออฉีดไว้ดีกว่า เพราะว่าตัวนี้เพราะว่าดีมาก เพราะฉีดแล้วไม่คันหน้าเลย ให้น้องเขาแห้ง